คำพูดทรงพลัง ชีวิตราบรื่น ทรงพลัง โชคดีตลอดทั้งวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่อง อย่างน้อย 21 วัน ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลก มาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลก โอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลก รักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่นดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลกมาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลกโอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลกรักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉันราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลกมาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลกโอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลกรักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉันราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลก มาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลก โอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลก รักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลกมาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลกโอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลกรักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉันราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีตลอดทุกวัน ฉันโชคดีตลอดเวลา ฉันโชคดีในทุกๆเรื่อง ชีวิตฉันราบรื่น ชีวิตฉันดำเนินไปด้วยดี ฉันทำอะไรก็โชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันทรงพลัง ฉันแข็งแกร่ง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนทั่วโลก ชีวิตฉันราบรื่นทุกวัน ชีวิตฉันมีแต่โชคดีเท่านั้น ชีวิตฉันขาขึ้นเท่านั้น ฉันใช้ชีวิตอยู่ในความทรงพลังเท่านั้น ฉันมีชีวิตราบรื่น โชคดีตลอดทั้งวัน ฉันอยู่ในพลังงานบวกทุกวัน ฉันมีสุขภาพดีและแข็งแรงทุกวัน ฉันใช้ชีวิตในแบบที่มีพลังงานสูงสุด ฉันกระตือรือร้นและแข็งแกร่ง ฉันแอคทีฟและสดใส ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันสบายใจเรื่องเงินทุกวัน ฉันสบายใจเรื่องงานทุกวัน ฉันสบายใจในการใช้ชีวิตทุกวัน ชีวิตราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี ฉันวางใจและปลอดภัยเสมอ ฉันเดินทางไปไหนมาไหน ก็ปลอดภัยและราบรื่น ฉันไปทำงานก็ราบรื่น ฉันใช้ชีวิตก็ราบรื่น ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ฉันเกิดมาเพื่อโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันโชคดีทั้งเรื่องการเงิน การงาน และการใช้ชีวิต ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอ ผู้คนทั่วโลกสนับสนุนให้ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันโชคดีเป็นที่รักของผู้คนทั่วโลก ผู้คนทั่วโลก มาหาฉัน โอนเงินให้ฉัน และรักฉัน ผู้คนทั่วโลก โอนเงินให้ฉันทุกวัน ผู้คนทั่วโลก รักและสนับสนุนฉัน ธุรกิจการงานของฉัน ราบรื่น ดำเนินไปด้วยดี เจริญเติบโต ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ฉันมีการเงินราบรื่น ฉันมีความสัมพันธ์ราบรื่น ฉันมีสุขภาพแข็งแรง ราบรื่น ฉันโชคดีตลอดทั้งวัน ฉันทรงพลังในการใช้ชีวิต ชีวิตดำเนินไปด้วยดี ฉันเกิดมาเพื่อมีโชคดีขาขึ้นเท่านั้น ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขาขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันราบรื่นทุกๆวัน ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคดี ราบรื่น และทรงพลังทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ